ครับ วันนี้เราก็จะมา ทำ เมนูพิเศษกัน ไม่รู้ว่าท่านเคยกินหรือเปล่า ผมว่ามีคนส่วนน้อยที่ครับที่ เคยกิน อา อาหาร ที่ว่าหลายหลายคนว่ากินไม่ได้นะครับ เราก็มาเก็บวัตถุดิบกันก่อน วัตถุดิบจากต้นปงทะเลครับ ต้นปงทะเลเนี่ย เขาจะมี คุณสมบัติ คือมีหลายหลากพันครับหลายหลักพันในที่นี้ก็ ก็คือว่ามี ปงทั่วทั่วไปที่ใช้เป็นไม้ประดับอันนั้นจะเป็นปง ตระกูลพันปาล์มครับแต่ว่าอันนี้เป็นปงเขาเรียก คนทั่วๆไปเรียกกันว่าปงทะเลครับปงทะเล เนี่ยครับ เขาเรียกกันว่าปงทะเลปงทะเลนี่เป็นพืชไม่ใช่ตระกูลปาล์มนะครับ เป็นพืชตระกูลเดียวกับเฟิร์น ครับเป็นพืชตระกูลเดียวกับเฟิร์น ครับ เราก็เนี่ยครับเนี่ยครับต้นปงทะเล จะเราจะเห็นจะขึ้น อยู่ใน ตามที่ ป่าละเมาะรกชื้นอะไรต่างๆที่โดยเฉพาะที่ที่เป็นเป็นอะไรฮะ เป็น แดนน้ำก่อยครับเมืองน้ำก่อยอะไรต่างๆเนี่ยจะจะจะมีต้นต้นปงทะเลขึ้นอ่าวันนี้ นี่ครับ อ่าเราจะเอาใบนี่ครับใต้พื้นใบนะครับใต้พื้นใบของต้นปงทะเลทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีสปอร์ขึ้นอยู่อันอันนี้อันนี้ต้นที่แก่ๆหน่อยเขาจะจะมีขึ้นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับอันนี้แหละครับเขาถึงว่าเป็นตระกูลเดียวกับเฟิร์น นะครับ ตอนนี้ ที่เราต้องการจะใช้ต้องการจะเด็ดก็คือ อ ยอดอ่อนของมันนะครับนี่ครับ ที่ผม เล็งเอาไว้ ต้องการจะได้โอ้แต่ต้องระวังตรงนี้นิดนึง ครับ อขอนั่งก่อนนี่ครับยอดอ่อนเขา ยอดอ่อนนี่ครับจะ เราต้องเลือกให้เป็นยอดอ่อนจริงๆครับ นี่ครับ ผมได้มาแล้วครับยอดอ่อนปงทะเลต้องเอาพยายามให้อ่อนจริงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทำอาหารกิน แล้วมันจะ ติดคอ <laughs> พูดง่ายๆครับเนี่ยฮะยอดอ่อน ยอดอ่อนของเขาเลย ยอดอ่อนต้องต้นปงทะเลดูสิฮะ มี มีไปอีกไหม นะ อันนี้เรามาเจอยอดเล็ก เด็ดไปอีกสักยอด ครับ อ่านี่ครับ ยอดอ่อน ต้นปงทะเลครับ แล้ว ถ้าไม่อ่อนจริงเนี่ยฮะ มันก็คือ จะเป็นการเสี่ยงนิดนึงคือ เอาไปกินแล้วมันจะติดคอ <laughs> เคี้ยวยากนี่ฮะ อย่าง อย่างต้นอ่อน ขนาดนี้แล้วก็ถ้าเกิดอ่อนขนาดนี้ก็ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เริ่มติดคอแล้ว <laughs> เลือกอ่อนจริงๆนะครับเลือกเลือกอ่อนจริงนี่ครับต้นปงทะเล ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรแล้ว ก็มาติดตามชมกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยว ดูกันไปนะครับว่าจะ เป็นเมนูอะไร ทำกินได้สารพัดนะครับจริงๆแล้ว มี มีทั้งอะไรฮะทั้ง ต้มผักแกงทอด ได้สารพัด นี่ครับดูส สังเกตดูจากต้นนั้นเห็นไหมฮะใต้ท้องใบเขาเริ่มมีสปอร์ ไว้แพร่พันธุ์แล้วครับ อ่า อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก้านหนึ่ง อ่าเนี่ยฮะ ไม่รู้จะเด็ดได้ไหมมันผมว่ามันเริ่มแข็งแล้ว อ่ะก็ลองดูนะฮะเด็ด เออ เอาฮะเอาแค่ยอดตรงนี้พอ ก็เริ่มเด็ดยาก โอ้กว่าจะได้กินอ่าละครับ นะครับเราก็ไปชมกันว่า เรา จะมาทำอะไรกินกันได้โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยว ไปดูฉากตอนที่เราเข้าห้องครัวกันอีกทีหนึ่ง ครับคราวนี้เราก็มา ครับ เอายอดขู่นะครับ เลือกเลือกเอาที่เฉพาะ ส่วนที่อ่อนๆนะครับ เอาถ้าเกิดตรงยอดเนี่ยเอาเอาตรงที่เราเด็ดได้นะครับ เอาตรงไหนถ้าเกิดมันเริ่มแข็งเด็ด เด็ดไม่ได้ก็หยุดครับ ครับ ครับ แล้วก็ใบอ่อนๆนี่ครับ เด็ดสามารถเด็ดเอามาใช้งานได้ครับ พวกนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ กิ่งอื่นก็เช่นกันนะครับ อ่ายอดอ่อน ก็เด็ดมา เด็ดมาใช้ครับ ครับพอเราเด็ดไปสักหน่อย ถ้าเกิดมันแข็งเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มแข็งแล้วก็หยุดครับเพราะว่าอ่าเรา ส่วนส่วนตรงนั้นเราจะกินไม่ได้ครับเพราะฟันมือเราเด็ดไม่ได้เนี่ยฟันเราก็ ไม่สามารถกัดได้นะครับเราก็ก็เลือก ครับ ครับ เด็ดนะครับ เด็ดไปเด็ดไปจนกว่า ยอด ที่ เรารู้สึกมันแข็งเกินไปแล้วเราก็ไม่เด็ดแล้วครับเอาแต่ใบอ่อนๆพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ครับ ใช่รู้สึกว่าใบมันใหญ่ไปอะไรไปเราก็เอามาซอยนะครับ ซอยให้มันเล็กๆหน่อย ครับ ครับผมเอา วันนี้ที่ผมจะมาทำก็คือเมนูไข่เจียวหมูสับครับ ใบขู่เนี่ยสามารถเข้ากันได้ดี ครับผมอันนี้ ก็ ดูครับตัวอย่างนะครับ <laughs> ฮะ ใบขู่ ไม่ใช่ใบขู่ครับขอโทษ อ่าใบปงทะเลครับ ขอโทษทีครับผม ครับแก้ข้อความนะครับเป็นใบปงทะเล อร่อยครับมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขา ครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว นะครับ ครับขั้นตอนต่อมาเราก็มา ทำการตอกไข่นะครับผมว่าเรื่อง อ่าไข่เจียวเนี่ยผมว่า อ่า ทุกท่านคงจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมก็ มา ทำให้ดู ครับ ไข่เจียวครับ แล้ว ก็ ผสม หมูสับครับ หมูสับนี่ ผสมไปตามใจชอบครับ ถ้าเกิดชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยอ่า <laughs> ผม ชอบหมูสับก็เลยใส่เข้าไปพอสมควรเหมือนกัน ครับ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสครับตาม ตามชอบนะครับ ของผมก็ จะ ใส่น้ำปลา เชื่อว่าการทำไข่เจียวของหลายๆท่านนี่ก็มีสูตรไข่สูตรไข่ปรุงยังไงก็เอาเอามาตามใจครับผมก็ ซีอิ๊วขาวสักหน่อย น้ำปลาสักนิด แล้วก็ใส่ใบ อ่าใบปงทะเลที่เราเตรียมเอาไว้ นะครับของผมเอามาหั่นซอยอีกทีหนึ่งครับ ครับ โอ้นี้เข้ากันครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับอยู่ที่คนไหนชอบยังไง อันนี้ ครับ มีใบปง ยุคสภาวะเศรษฐกิจสมัยนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ต้องเติมอะไรเลยก็ได้ เพียงแต่ไข่ดาวกับใบปงใบปงทะเลเนี่ยเขามีกลิ่นหอม ธรรมชาติของเขาอยู่กินไปแล้วรสชาติดีครับเมื่อเราทำสุกแล้ว เอาครับเดี๋ยว จะผมจะนำไปทอดนะครับ ครับ คราวนี้ ทอดมาเสร็จแล้วนะครับทอดไข่เจียวเสร็จแล้ว ครับก็ จะได้ ออกมา เป็นอย่างนี้ครับลองชิมดูนะครับ อร่อยครับ ตรงทะเลนี่ เขามีกลิ่น กลิ่นหอมของเขานะครับเมื่อ เมื่อเรามาทำไข่เจียว แล้วกินกับน้ำพริกนะครับ มา กิน อ่า แบบไข่เจียวนะครับ มีใส่น้ำพริกไว้ด้วยน้ำพริกน้ำพริกมันกุ้งครับ อืมครับอร่อยครับ ปงทะเลเขา มี กลิ่นหอมของเขา แล้วก็ รสชาติก็ ดีนะครับ ครับ ครับลองชิมสักคำไหม กินไปแล้วติดใจเลยนะครับเอาไปทำต้มผักแกงทอดได้สารพัดชนิดครับ อืม นะครับ <laughs> นี่มี อร่อยครับ จะเมนูที่แนะนำนะครับ เอ่อเราหาได้จากทางธรรมชาติ ไม่ต้องไปเสียราคาค่างวดที่ไหนครับ แล้วก็ อร่อยทีเดียวครับสามารถดัดแปลงทำเมนูได้สารพัดอย่าง อันนี้จะ ทอดแค่ไข่ไข่เจียวกับ ใบปงทะเลยอดอ่อนปงทะเลนี้ก็ได้นะครับก็ อร่อยดีเหมือนกันครับ แล้วก็แทบจะไม่เสียอะไรเลย หวังว่า ท่านคงจะได้ไอเดียไปนะครับเดี๋ยวงวดหน้า เราจะทำอะไรกันต่อเดี๋ยวก็มา ลองชมกันนะครับจะมีเก็บผักพื้นบ้านที่เรา ไม่ทราบกันว่าจะกินได้แต่ กินได้ครับ เรา มาชมกันต่อนะครับถ้าเกิดชอบอยากรู้เป็นผักชนิดใดต่อไป แล้วของที่ผมมาแนะนำเนี่ยพืชผักพวกนี้ อืมมีคุณสมบัติ ทาง เป็นอายุวัฒนะนะครับกินแล้วร่าง กายแข็งแรงครับ ครับไม่ไม่ว่าจะเป็นอ่าอันไหนนะครับ เดี๋ยวต่อต่อไปจะจะมีเมนูสุดเด็ดอีกครับที่ว่า อ่า กับ ไอเมนูนี้ครับไม่เคยมีที่ไหนในโลกทำมาก่อน แต่ว่าทำกินได้อร่อยครับแล้วไปกินนะครับพวกระบบความดันพวก เป็นอายุวัฒนะนะครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ